ต้อนรับคาราฟิโอรี่ครับเข้าสู่ซุ้มปืนใหญ่นั่นเองนะครับนะคลิปนี้ครับก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาทำความรู้จักกองหลังทีมชาติอิตาลีรายนี้กันหน่อยในคอนเทนต์ Gunner Profile ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับ และคลิปนี้ครับ Gunner Profile นะครับ ก็เป็นโปรไฟล์นักตรงนักเตะทีมงานของอาร์เซนอลนั่นเองนะ และคลิปนี้ก็อยากจะพูดคุยถึงนักเตะใหม่ของอาร์เซนอลอย่างริคคาร์โด คาราฟิโอรีกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับนักเตะรายนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า มีครบทุกองค์ประกอบครับนะฮะฝีเท้านี่ถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็มาเติมเต็มในส่วนที่อาร์เซนอลต้องการคือตำแหน่งแบ็กซ้ายและรวมไปถึงเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งซ้ายนะครับและแน่นอนครับโคตรหล่อครับนะฮะหล่อด้วยหุ่นดีด้วยนะครับแหมมันรู้จักเพิ่มเติมผู้ชายคนนี้หน่อยว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับฝากทุกคนกดติดตามพวกเราคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางก่อนนะครับและเมื่อครบทุกช่องทางแล้วฝากคอมเมนต์ถึงผู้ชายคนนี้หน่อยสิคิดเห็นอย่างไรกับไอ้เจ้าหนุ่มรายนี้หนุ่มอิตาลีรายนี้นะครับว่าจะโชว์ฟอร์มดีให้กับอาร์เซนอลได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับและหรือมีข้อมูลอะไรมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรที่อยากจะมาแชร์เพิ่มเติมเชิญได้เลยนะครับว่าแล้วผมแบ่งคอนเทนต์เป็นสามช่วงนะครับช่วงแรกก็จะคุยข้อมูลทั่วไปก่อนนะครับแล้วก็อันที่สองก็จะเป็นเรื่องราวของการเล่นอาชีพรวมไปถึงทีมชาติและอันสุดท้ายก็เป็นพวกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจเกี่ยวกับคาราฟิโอรีนั่นเองนะครับไปดูเรื่องแรกกันก่อนเลยข้อมูลทั่วไปของริคคาร์โด คาราฟิโอรีครับนะฮะก็เป็นคนที่เกิดแล้วก็เติบโตที่ประเทศอิตาลีเลยนะครับเกิดที่โรมนะฮะเกิดวันที่สิบเก้านะฮะเดือนเมษหรือว่าพฤษภาคมนะครับสองพันสองนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยก็อายุประมาณยี่สิบสองปีแล้วนะครับย้ายมาเล่นอาร์เซนอลด้วยอายุยี่สิบสองปีนะนะครับส่วนสูงเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรเลยนะครับเรียกว่าสูงปี๊ดเลยนะครับแต่ว่าคล่องแคล่วพอสมควรนะครับถนัดเท้าซ้ายครับเล่นเท้าซ้ายได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเล่นลูกกลางอากาศได้ดีนะครับเล่นได้ตำแหน่งเนี่ยหลากหลายเลยนะครับยืดหยุ่นพอสมควรเลยนะครับเริ่มต้นเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเล่นจากแบ็กซ้ายก่อนนะครับแล้วก็หุบเข้าไปเล่นเป็นเซนเตอร์นะครับบางห่วงช่วงเวลาเนี่ยนะครับสามารถ เติมไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้ด้วยแหมพอเห็นแบบนี้สเปคนี้มันมันนี่มันซินเชนโก้ชัดๆมันจูเลียนทิมเบอร์ชัดๆนะครับนะฮะเล่นแบบนี้นี่เข้าทางมิเกลอาร์เตต้าสุดๆไปเลยนะครับก็เชื่อว่าน่าจะตอบโจทย์อาร์เซนอลนะหวังว่าเป็นอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับแล้วก็ติดทีมชาติอิตาลีทุกชุดทุกสมัยเลยนะครับไล่เรียงมาตั้งแต่ ยู สิบห้า ยู สิบหก สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด และทีมชาติชุดใหญ่ รวมไปถึงได้ไปลุยศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ กับทีมชาติอิตาลีด้วยนะครับ และมีส่วนสำคัญที่พาทีมชาติอิตาลีเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นั่นเองนะครับ ปัจจุบันก่อนมาอยู่อาร์เซนอลเนี่ยสวมหมายเลขหมายเลข สามสิบสาม ให้กับโบโลญญานะครับ เล่นให้กับโบโลญญาเต็มฤดูกาลเนี่ยไป สามสิบ นัด สอง ประตูกับ ห้า แอสซิสต์นะครับ ถือว่าเป็นสถิติที่ค่อนข้างโอเคมากๆนะเป็นข้อมูลทั่วๆไปสำหรับ ทางด้านริคคาร์โด คาราฟิโอรีนะครับ หน้าตาเนี่ยผมบอกเลยนะครับละม้ายคล้ายกับอเล็กซานโดเนสตาอดีตยอดกองหลังของทีมชาติอิตาลี รวมไปถึงเปาโลมาลดินีนะ หลายคนยกให้เป็น new เปาโลมาลดินีเลยนะ ผม hint เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ ถึงแม้ว่าจะพูดว่าเป็นนักเตะที่แบบโอ้โหหล่อเท่นะครับ แล้วก็มีความสมบูรณ์แบบนี้นั่นนู่น แล้วก็เป็น new มาลดินีนั่นนู่นนี่นะครับ แต่ไอดอลของเขาไม่ใช่นักเตะทีมชาติอิตาลีครับ เป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษนะฮะ ส่วนจะเป็นใครอะไรยังไง เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันนะ อ่ะ ไปดูเรื่องของเส้นทางการเล่นฟุตบอลกันหน่อยดีกว่าครับ เส้นทางอาชีพของริคคาร์โด คาราฟิโอรีครับ น่าสนใจครับ เริ่มเล่นฟุตบอลก็คือที่โรมเลยนะครับ ที่โรม่านะครับ จริงๆมีอะคาเดมี่ก่อนหน้านั้นด้วย แต่ว่าผมไม่ไม่ค่อยอยากไปนับแล้วกันนะ นับอาชีพเลยดีกว่านะครับ เริ่มเล่นให้กับอะคาเดมี่ของโรม่าตอนอายุ แปด ขวบครับนะฮะ แล้วก็พัฒนาฝีเท้าได้อย่างรวดเร็วจนได้เซ็นสัญญานะครับ เป็นนักเตะอาชีพเนี่ยตอนอายุ สิบหก ปีนะครับ เรียกว่าเป็น wonderkid เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ได้รับอาการบาดเจ็บอย่างรุนแรงนะครับในช่วงที่เล่นกับโรม่าตอนอายุเท่านี้เนี่ยแหละนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้นะครับ แล้วก็เรียกว่า มีเส้นทางที่ดีต่อนะครับนะหลังจากนั้นก็ได้รับโอกาสนะครับในฟุตบอลเยาวชนของโรม่าในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ได้เล่นได้เดบิวต์สู่กัลโช่เซเรียอาในช่วงปลายฤดูกาลนั้นนะครับ แต่ครับแต่ครับการมาของทางด้านของโจเซ่มูรินโญ่ครับทำให้คาราฟิโอรี่เนี่ยดูจะไม่ค่อยมีอนาคตกับที่โรม่าสักเท่าไหร่ครับเขาถูกปล่อยยืมตัวไปให้เจนัวในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ครับก่อนที่จะปล่อยขายให้กับทางด้านบาเซลนั่นเองนะตอนแรกนี่ที่จะไปบาเซลนี่ต้องบอกว่าโอ้โหคาราฟิโอรี่เนี่ยตัดสินใจอย่างหนักหน่วงเลยนะเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าผมเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับเกือบจะตัดสินใจอยู่กับโรม่าเพื่อแย่งตัวจริงแล้วนะครับแต่ว่าทางบาเซลเนี่ยทำให้ผมเปลี่ยนใจ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีทุกอย่างที่ดาวรุ่งต้องการในการพัฒนาฝีเท้า ผมจะได้ลงเล่น สามสิบ นัดต่อฤดูกาลเป็นครั้งแรกในการเล่นอาชีพนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันช่วยทำให้ผมพัฒนาฝีเท้าได้มากขึ้นนั่นเองนะครับนะแล้วก็ที่นี่นี่เองแหละครับที่ทำให้ริคคาร์โด คาราฟิโอรี่เนี่ยสามารถที่จะเล่นได้หลากหลายตำแหน่งมากขึ้น จากเล่นแบ็กซ้ายอย่างเดียวก็หุบเข้ามาเล่นในเซนเตอร์นั่นเองนะครับเพราะว่าที่บาเซลครับที่สนามเซนต์จาคอบพาร์คเนี่ยนะครับก็ภายใต้การ ทำทีมนะครับภายใต้การดูแลของบาเซลเนี่ยนะครับก็ทำให้ริคคาร์โด คาราฟิโอรีเนี่ยได้เปล่งประกายครับได้เล่นในตำแหน่งที่หลากหลายมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะการได้เล่นเซนเตอร์ฮาฟนะฮะถือว่ายอดทีมจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยปลุกปั้นให้คาราฟิโอรีเนี่ยนะครับเฉิดฉายได้อย่างได้อย่างมากขึ้นเลยแบบผิดหูผิดตาเลยนะครับเป็น wonderkid ที่ เกือบจะหมดอนาคตนะครับแต่ว่าสามารถที่จะเรียกว่ามีวิธีการในการเติบโตนะครับได้อย่างน่าสนใจนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นครับทำให้โบโลญญาครับตัดสินใจซื้อตัวนักเตะรายนี้กลับมาร่วม อิตาลีอีกครั้งหนึ่งนะกลับมาเล่นในอิตาลีอีกครั้งหนึ่งกับศึกกัลโช่เซเรียกับโบโลญญานั่นเองนะครับที่โบโลญญาครับนะฮะเขาย้ายมาด้วยค่าตัวสี่ล้านยูโรโดยประมาณนะแล้วก็มีสัญญาเงื่อนไขว่าจะต้องแบ่งส่วนแบ่งส่วนแบ่งต่อนะครับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ที่โบโลญญาเองเนี่ยนะครับเขากลายเป็นหัวใจแนวรับทันทีนะครับภายใต้การคุมทีมของเทียโกมอตต้านะครับซึ่ง เป็นเป็น ฤดูกาลที่มหัศจรรย์มากนะครับทำให้เขาเนี่ยถึงขั้นติดทีมชาติชุดใหญ่เลยนะครับนะก็เล่นในศึกกัลโช่เซเรียอาเนี่ยทำพาโบโลญญาเนี่ยนะครับเล่นไปถึงเรียกว่าเป็น ติดอันดับห้านะครับได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปด้วยนะครับทำให้ทางด้านของชื่อของคาราฟิโอรี่เนี่ยโดดเด่นขึ้นมาในในกัลโช่เซเรียอานะครับสามารถที่จะมีส่วนร่วมในการทำประตูได้ด้วยนะครับแล้วก็แอสซิสต์จ่ายให้เพื่อนได้ด้วยนะครับทำได้สองประตูกับห้าแอสซิสต์ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็สถิติต่างๆนานาเนี่ยโอ้โหดีมากนะครับเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงก็แล้วกันนะเอ่อแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยก้าวไปสู่ทีมชาติได้เลยนะครับนะแล้วก็เป็นทีมชาติชุดใหญ่ซะด้วยนะครับไม่เคยติดทีมชาติชุดใหญ่เลยนะครับก่อนไปยูโรนะครับแล้วก็ถูกหนีบติดทีมชาติเนี่ยก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยไม่ถึงเดือนด้วยนะครับแล้วก็กลายเป็นตัวหลักในทัวร์นาเมนต์เลยนะครับโอ้โหนะฮะไม่ธรรมดาสำหรับริคคาร์โด คาราฟิโอรีนั่นเองนะครับในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับเขาเรียกว่ามีส่วนสำคัญนะครับในการพาทีมเนี่ยเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะครับโดยเกมนัดสุดท้ายนะครับของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยนะครับทางด้านอิตาลีเจอกับโครเอเชียกำลังจะกลับกำลังจะหลับอยู่แล้วแต่กลับมาได้ครับนาทีบาปครับนะฮะริคคาร์โด คาราฟิโอรีครับพาบอลขึ้นไปด้านหน้านะครับก่อนที่จะแอสซิสต์ให้กับทางด้านของแมทเทีย ซักคานี่ครับนะยิงในช่วงนาทีบาปครับนาทีที่ เก้าสิบเจ็ด ครับตีเสมอโครเอเชีย หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับทำให้อิตาลีเนี่ยได้ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วก็แหม สิบหก ทีมสุดท้ายอิตาลีมาตกรอบนะครับเขาเขาบอกว่ากันว่าแล้วกันนะนะครับถ้าทีมชาติอิตาลีเนี่ยนะครับมีคาราฟิโอรีในรอบน็อกเอาท์เนี่ยเจอกับทางด้านสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ตกรอบก็ได้เพราะว่าสะสมใบเหลืองครบไงนะครับโดนติดโทษแบนไม่สามารถเล่นในรอบ สิบหก ทีมได้สุดท้ายอิตาลีแพ้สวิตเซอร์แลนด์ตกรอบในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองครับมาดูเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของริคคาร์โด คาราฟิโอรีกันหน่อยแล้วกันนะครับมีอยู่สามเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือแหมเป็นหนุ่มสายบุญครับหล่อด้วยใจดีด้วยครับริคคาร์โด คาราฟิโอรีครับมีงานอดิเรกของเขาเนี่ยก็คือชอบไป เรียกว่าทำการกุศลนะครับเรียกว่ามีงานบุญที่ไหนเนี่ยได้เห็นริคคาร์โด คาราฟิโอรีแน่นอนนะครับเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะนอกสนามนะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะครับเรียกว่ามีจิตใจที่อ่อนโยนถึงแม้ว่าการเล่นเนี่ยจะดุดันแข็งแกร่งก็ตามนะครับแต่ว่าเรื่องของผลงานในสนามเนี่ยที่ดุดันแกร่งเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้บ่งบอกความแบบ ก้าวร้าวว่าในตัวเขานะเขาไม่ได้เป็นก้าวร้าวเลยนะครับเขาเป็นคนน่ารักนะครับชอบชอบการทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ต่อสังคมนะครับมีเวลาว่างเนี่ยก็จะไปร่วมกิจกรรมการกุศลการบริจาคเงินบริจาคสิ่งของให้กับผู้ที่ยากไร้หรือว่าผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือตามมูลนิธิและองค์กรการกุศลต่างๆอย่างสม่ำเสมอนะครับใครที่อยากรู้ไปอะไรยังไงนั้นก็ลองไปตามส่องพวกไอจง ไอ จี เขาลองไปตามข่าวเพิ่มเติมดูนะครับแต่ผมบอกเลยนะครับว่าเขาค่อนข้างน่ารักมากๆในมุมนี้นะถือว่าเป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับและก็อย่างที่เกริ่นเอาไว้นะครับเขามีไอดอลนะฮะเป็นกองหลังทีมชาติอังกฤษครับถึงแม้ว่าถึงแม้ว่ายอดกองหลังทีมชาติอิตาลีรายนี้นะครับจะถูกหลายสื่อในอิตาลีเนี่ยบอกว่าเป็น new เปาโลมาลดินีบ้างล่ะเป็น new อเล็กซานโดเนสตาบ้างล่ะอาจจะด้วยตารูปลักษณ์คาดมีหน้าพงหน้าผากไว้ผมยงผมยาวเนี่ยมันคล้ายจริงๆนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานลองเทียบ เนสตาเทพมัลดินีแล้วก็คาราฟิโอรีดูนะครับคล้ายมากจริงๆนะครับ แต่เมื่อมีนักข่าวไปสัมภาษณ์เขาถึงไอดอลในในตัวในใจเขาเนี่ยนะครับเขากลับบอกว่าเขาเนี่ยมีสไตล์การเล่นแล้วก็เขามีต้นแบบเนี่ยเป็นทางด้านของจอห์นสโตนครับกองหลังดีกรีทีมชาติอังกฤษของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าคล้ายจริงๆนะครับและผมไม่รู้ว่าสวมเสื้อหมายเลขห้าในทีมชาติอิตาลีเนี่ยเพราะว่าจอห์นสโตนด้วยหรือเปล่านะอันนี้อาจจะลิงก์กันหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยด้วยตำแหน่งที่เล่นด้วยลักษณะ ทางกายภาพที่ตัวสูงใหญ่นะครับสูงโปร่งเลยเนี่ยนะครับแล้วก็วิธีการเล่นเนี่ยผมก็คิดว่าเออก็ดูคล้ายเหมือนกันนะและสามารถที่จะขยับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้เหมือนกันด้วยโอ้โหดูแล้วค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะครับและสไตล์การเล่นของแมนซิตี้กับอาร์เซนอลเนี่ยก็เรียกว่าเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันอยู่แล้วเป๊ป กวาร์ดิโอลากับทางด้านมิเกลอาร์เตต้านะครับก็ซื้อโปรเจกต์ของมิเกลอาร์เตต้าครับเลือกที่จะมาอยู่อาร์เซนอลนะครับน่าจะมีผลงานที่ดีได้นะและข้อสุดท้ายครับในเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะครับเสียวๆหน่อยโดยเฉพาะแฟนอาร์เซนอลที่ไม่ค่อยชอบนักเตะที่มาแล้วแบบกระดูกยุงเจ็บบ่อยนะครับคาราฟิโอรี่เคยบาดเจ็บหนักจนแทบจะเรียกว่าต้องยุติอาชีพการเล่นฟุตบอลเลยด้วยซ้ำไปครับสิ่งนี้เกิดขึ้นตอนสมัยที่เขายังเป็นนักเตะเยาวชนของโรม่าอยู่ครับนะเขาเคยบาดเจ็บหนักมากๆนะครับในการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่ายูทลีกครับกับทางด้านวิกตอเรียพาวเซนนะครับโดนเข้าสกัดอย่างรุนแรงนะครับทำให้ได้รับอาการบาดเจ็บทางเอ็นเอ็นหัวเข่าฉีก ฉีกแบบฉีกทั้งหมดอะผมพูดไปแล้วผมยังเสียวเองเลยอะนะครับคือสิ่งเนี้ย ฝรั่งเขาบอกว่าไม่ค่อยเกิดขึ้นกับโลกฟุตบอลนะครับอาการที่แบบเอ็นเข่าฉีกแบบฉีกทั้งหมดบางทีอาจจะฉีกเส้นสองเส้นใช่ไหมอันนี้ฉีกแบบฉีกทั้งหมดอ่ะผมไม่ผมก็ไม่ได้นักชีววิทยานะไม่แน่ใจว่ามันมีกี่เส้นนะแต่ผมคิดว่าเป็นสิบอ่ะนะครับและนะครับอาการบาดเจ็บเหล่านี้เนี่ยมันรุนแรงไปถึงพวกมีอาการบาดเจ็บหมอนรองกระดูกแทรกซ้อนไปด้วยนะครับ เรียกว่าเด็กอายุเท่านี้ต่อให้เป็น wonderkid ก็ตามเนี่ยเจอแบบนี้เข้าไปเนี่ย ผมบอกเลยมีท้อแน่ครับแต่ไม่ใช่กับริคคาร์โด คาราฟิโอรี่ครับเขาให้สัมภาษณ์ณเวลานั้นน่าสนใจมากครับเขาต้องพักอย่างยาวนานนะครับเขาไม่ได้สัมภาษณ์สิเขาโพสต์ใน Instagram ส่วนตัวนะครับเขาบอกว่านี่คือการต่อสู้ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมย้ำนะฮะขีดเส้นใต้ว่านี่คือเด็กนะฮะเด็กเยาวชนที่ยังเป็น wonderkid อยู่นะฮะโพสต์สิ่งนี้นะนี่คือการต่อสู้ที่สำคัญที่สุดในชีวิตผมและผมไม่สามารถถอยหลังได้นี่คือเวลาที่ผมจะต้องละทิ้งความเป็นเด็กและกลายเป็นลูกผู้ชายอย่างเต็มตัวโอ้โห แม่มันเท่ขนาดไหนนะครับจาก The Boy กลายเป็น The Man <laughs> นะครับนี่คือทัศนคติของ wonderkid ณวันนั้นนะสู่วันนี้กลายเป็นนักเตะที่ต้องบอกว่าหลายคนจับตามองมากๆนั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของริคคาร์โด คาราฟิโอรีนะครับที่เรานำมาฝากทุกคนกันนะครับถ้ามีประเด็นไหนที่ผมตกหล่นนะครับจัดคอนเทนต์ร่วมกันครับนะทำรายการร่วมกันนะคอมเมนต์บอกว่าเราหน่อยและคิดเห็นอย่างไรกับเจ้าหนุ่มคนนี้นะครับเจ้าหนุ่มผมยาวทีมชาติอิตาลีรายนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางนะครับจะมีโปรไฟล์ของนักเตะคนไหนหรือสตาฟทีมงานคนไหนมาฝากกันอีกนะครับฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ